โควิดครั้งนี้ใครตายจากคุณไปบ้าง ตายเพราะวัคซีนไม่ได้คุณภาพ
ขออภัย
ตายเพราะรอเตียง
ศพที่สี่ศพที่ห้าแล้วอ่ะ
ฆ่าตัวตายเพราะธุรกิจเจ๊ง
ไม่ไปบอกหัวหน้าคุณบ้าง มันเกิดจะปฏิบัติแล้วพี่
หนึ่งหมื่นแปดสิบห้า รายที่ต้องตายอย่างไร้ความหมาย แต่กลับมีคนอิ่มหมีพีมันบนความตายและซากศพของพวกเรา
นะจ๊ะโอเคไหมจ๊ะ
โอเคไหมจ๊ะ
ฉวยโอกาสใช้วิกฤตสร้างคะแนนนิยมกำจัดผู้เห็นต่าง ผู้นำโง่ไม่ได้ทำให้เราตายกันหมด
ผมก็เป็นคนมีชีวิตจิตใจเหมือนกันแหละนะ
ระบอบปรสิตที่สูบเลือดเนื้อหากินบนความตายของคนต่างหากที่กำลังกัดกินอนาคตของเรา
หนูอดตายกันจริงๆ
สามสิบเอ็ด สิงหาคมโปรดจับตาการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เชื่อฉันไหมนะ เชื่อมาหลายปีแล้ว ก็จงเชื่อต่อไป